สร้างยังไงให้คุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะได้เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกันมาเยอะแยะแล้วนะครับ เรียนรู้เรื่องการเสกสร้าง เรียนรู้เรื่องการจินตนาการ visualization ต่างๆ นานานะครับ และมาประยุกต์ใช้กับเรื่องการเทรดใช่ไหมหลายๆคนคิดแบบนี้ว่า 1 แค่จินตนาการว่าเทรดได้กำไร และคุณก็คิดว่าอนาคตมันจะดี แค่คิดว่าเชื่อว่าไม้นี้กูต้องชนะ นะครับ แค่คิดว่าเชื่อ แค่เชื่อว่าทำได้คุณจะทำได้จริงเนาะหลายๆคนใช้พลังจิตแบบนี้ใช้เรื่องกฎแรงดึงดูดแบบนี้นะครับ แต่ของจริงผมอยากจะบอกนะครับว่าไอเนี่ยมันคือขั้นต้นมันคือขั้นแรก แน่นอนล่ะคุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณทำได้ คุณถึงจะเข้ามาในที่แห่งนี้ใช่ป่ะ ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่าคุณจะสามารถทำได้ คุณไม่เสียเวลาฝึกหรอก คุณจะเลิกฝึกไปตั้งนานแล้ว ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่ามันทำได้เนาะจินตนาการว่าทำกำไรได้นั่นแหละครับ มันคือกำลังใจ มันคือการเสกสร้างอนาคตล่วงหน้านะ มันคืออนาคตมันยังไม่เกิดจริงป่ะ มันคืออนาคตมันยังไม่เกิด แต่สิ่งที่จะทำให้มันเกิดขึ้นทั้งหมด คือการเขาเรียกว่าทำปัจจัยให้ถึงพร้อม ใครที่ถามนะครับว่าถ้าเกิดโค้ชไปทางธรรมและไปปฏิบัติธรรมแล้วโค้ชจะมาสอนเทรดมาคือยังไงก็สอนเทรดนะครับ เราจะประยุกต์เนาะเราจะทำให้ทั้งทางโลกและทางธรรมมันจูนกันโอเคป่ะเนี่ยคุณดูตรงนี้นะ คุณต้องทำปัจจัยให้ถึงพร้อมก่อน แน่นอนแหละว่าผลที่คุณต้องการคือเนี่ยคุณต้องการเนี่ยสำเร็จใช่ไหมครับ2คุณต้องการกำไร3คุณต้องการการเป็นแบบรวยมากๆอะรวยมากๆพันล้าน คุณต้องการสิ่งนี้นี่คือผลลัพธ์ที่คุณต้องการ แต่อะไรล่ะ ที่มันจะสร้างผลลัพธ์นี้ให้เกิดขึ้นได้ คุณจะมานั่งจินตนาการอย่างเดียวได้ไหมจินตนาการนะครับว่าฉันเทรดได้ จินตนาการเห็นภาพตัวเองกำไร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  แล้วมันจะทำได้เหรอ ถ้าขาดความรู้ จริงไหมครับ ดังนั้นปัจจัย คุณต้องทำปัจจัยให้ถึงพร้อมทั้งหมด ผลลัพธ์ตรงเนี้ยมันถึงจะเกิดมันถึงจะคู่ควรครับ ปัจจัยคืออะไร คือ1เรียนให้เข้าใจ ทั้งหมด ใช้คำว่าทั้งหมด ตั้งแต่พื้นฐาน จนถึงขั้นสูง คุณต้องเข้าใจให้หมด ละเลยไม่ได้เลย เมื่อก่อนผมก็คิดอย่างนี้ครับ ผมคิดว่า เฮ้ย เอาล่ะ คนหนึ่งคน เนาะไม่ต้องรู้อะไรมากก็ได้ผมคิดอย่างนี้มาก่อนนะ คิดว่าคนหนึ่งคนไม่ต้องรู้อะไรมากก็ได้ แค่รู้ว่ามันกดขึ้นกดลงยังไง รู้แค่ว่าเทคนิคเนี้ย เทคนิคเดียวก็ไปทำกำไรได้แล้ว ผมคิดแบบนั้น นะครับ ก็คิดว่าเอาแค่เทคนิคนี้ไป ก็ไปทำกำไร มันก็คงทำได้แล้วล่ะ ก็คือแค่นี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันไม่ใช่แบบนั้นว่ะ มันไม่ใช่แบบนั้น ทำไมไม่ใช่รู้ไหมครับ ผมเคยสอนมือใหม่ และผมเอาสิ่งที่ ผมเก็ตและผมตกผลึกมาล่าสุด และมันเป็นของดีที่สุดณขณะเนี้ยแบบโอ้โหผมแบบโคตรตื่นเต้นกับมัน ผมรู้เลยว่าสิ่งเนี้ยมันดีที่สุด แล้วผมเอาสิ่งเนี้ยไปสอนมือใหม่ครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มือใหม่ก็ฟัง แล้วก็อ๋อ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  แล้วก็ไม่ get ครับ ไม่ get ฟังแค่มันเหมือนกับว่าผมมาอธิบายว่าแคลคูลัสอ่ะมันแก้สมการอย่างนี้นะเว้ยมันแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันแก้สมการอย่างนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะ มือใหม่ก็แค่จดตาม จดตามจดตามเหมือนกับ มันคนละ skill กันอะ skill ของผมคือผมตกผลึก ผมเข้าใจผมผ่านประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างแบบผม get ผมรู้เรื่องอะอ่านออกพลิกแพลงได้แก้มากี่โจทย์ก็แก้ได้กี่โจทย์ก็แก้ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับมือใหม่ครับเหมือนกับเขาลอกเขาวาดรูปตามเหมือนกับนกแก้วที่เลียนเสียงคนได้เหมือนมันเป็นแบบนั้นอะไม่เข้าใจ ต่อให้สอนสิ่งที่ get ที่สุดไม่เข้าใจเขาก็ยังจะเกิดความลังเลสงสัย นะ เขาก็ยังจะเกิดความลังเลสงสัยอยู่ยังเกิดความไม่มั่นใจยังเกิดความที่แบบเข้าตรงนี้ดีไหม พอกดเข้าตามมีกำไรก็ เป็นไงมือใหม่กดเข้าตามโค้ดมีกำไรก็เฮ้ วู้ดีใจดีใจดีใจวู้ได้กำไร ฐานจิตดูเป็นยังไงครับฐานจิตตื่นเต้นฐานจิตตื่นตระหนกจิตใจไม่เสถียรไม่คงที่ วันไหนตามผมขาดทุน โอ้ขาดทุนจิตตกวูบฐานจิตเห็นไหมจิตไม่อยู่ตรงกลางอ่ะจิตพีคจิตร่วง อารมณ์มันเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยอันนี้คืออารมณ์ปกติใช่ไหมครับ พอกำไรปุ้งขึ้นผมจะเขียนปกติคือ0นะกำไรขึ้นไป10ครับ แต่พอขาดทุนครับปั้งคุณดูกราฟนี่แล้วกันคุณดูกราฟอารมณ์นี้ระยะห่างเนี่ยคือ40จุดนะครับ <laughs> เวลากำไรเนี่ยอารมณ์พีคดีใจ10จุดแต่เวลาขาดทุนอารมณ์พีคเสียใจไป40จุด จิตตกครับ ไม่กล้าเทรดต่อ ทำต่อไม่ได้ ก็ขาดความมั่นใจ ตอนแรกก็เชื่อครับเชื่อผมนะครับทำตามดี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 โอ้โค้ชเก่งนี่นั่นขาดทุนกูโดนด่า มันมีขาดทุนบ้างมีอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ พอเหมือนกับไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการพอผลลัพธ์ผลงานยังไม่ดีพอในสิ่งเหล่านั้นเนาะ ก็ไม่เข้าใจว่าการเทรดมันมีได้มีเสียมีอะไร ผมมาเข้าใจทุกคนเลยว่าเขาคาดหวัง นะคือเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เป็นกันทุกคนนะ ทุกคนคาดหวังหมดครับทุกคนคาดหวังมาเรียนจากกำไรทุกคนมีความคาดหวังกันทั้งหมดดังนั้นผมต้องบอกด้วยความสัตย์จริงกับทุกคนตรงนี้ว่า คุณคาดหวังได้นะแต่คุณต้องเข้าใจความเป็นจริงนะว่าการที่คุณจะทำกำไรได้ คุณต้องทำปัจจัยให้ถึงพร้อมก่อนตรงนี้ใครเข้าใจแล้วบ้างครับพิมพ์บอกด้วยว่าเข้าใจ ใช่ทุกคนคาดหวังได้ต้องทำปัจจัยให้ถึงพร้อมก่อนนะครับ ดังนั้นผมอยากจะแนะนำมือใหม่ทุกๆคนว่า ฟังคำนี้นะ ผมอยากให้คุณช้าลงเพื่อเร็วขึ้นเถอะ จงช้าลงเพื่อเร็วขึ้น คุณรู้ไหมว่า ชีวิตการเทรดของผมเนี่ยโอ้โหผมผ่านประสบการณ์มาเยอะมากนะครับมันมีช่วง ที่ประสบการณ์ผ่านมา4ปี5ปีนะครับก็การเทรดยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะย่ำอยู่กับที่4ปี5ปีย่ำอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่ไม่ถึงไหนเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ตกผลึกแล้ว รู้ไหมที่มันยังย่ำอยู่กับที่มันเป็นเพราะว่า ตอนนี้ประสบการณ์ผมเข้าปีที่8เข้าปีที่9แล้วนะ แบบโอ้โหปลดล็อกตื่นรู้แบบสว่างผมรู้แล้วปีนี้ผมจะไป100 ล้านจากการเทรดได้เลย แค่เทรดนะไม่รวมสอนนะถ้าเทรดในปีนี้ผมว่าผมไปได้เลยจากการทำอยู่ตรงนี้ ดูสิ ผมมาตกผลึกกับสิ่งนี้ครับ จงช้าลงเพื่อเร็วขึ้น ผมทำสิ่งนี้กับตัวเองนะถ้าผมไม่ช้าลงเพื่อเร็วขึ้นเนี่ยผมมาจุดนี้ไม่ได้ ช้าลงคืออะไร มันมีจุดหนึ่งครับที่ ผมก็อยากจะเทรดได้อะเดือนละหลายๆแสนเดือนละหลักล้านเนาะแล้วก็ลงเงินเยอะ แต่มันเหมือนกับ ผมเห็นตัวเองแล้วว่าสภาวะใจผมมันไม่ได้ว่ะผมมีความกังวลผมมีความกลัวผมมีความลังเลไม่แน่ใจ การช้าลงเพื่อเร็วขึ้นคือ ผมปรับตัวเองใหม่ครับ2 เดือน ผมไม่เทรดเงินจริงเลยผมกัดฟันเอากูยอมช้าลงเพื่อเร็วขึ้น ผมต้องฝึก demo ต้องฝึกมัน เอาชนะตัวเองให้ได้เอาชนะจิตใจตัวเองให้ได้ทำตามแผนตัวเองให้ได้ต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึกต้องเคี่ยนตัวเองต้องทำให้มันได้ แต่ก็ไม่ได้แบบเคี่ยนแบบกดดันกดดันแล้วมันเครียดครับ ผมก็เปลี่ยนมาใช้ความสนุกใช้ความสนุกกับการ backtest กราฟความสนุกกับการอ่านกราฟ สนุกกับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพิ่มนะครับผมเรียนเยอะมากนะครับทุกอย่างที่มีในท้องตลาดอ่ะ ผมไปเรียนให้หมด จริงเพราะว่าไม่อยากจะเป็นคนอย่างนี้ครับไม่อยากจะเป็นคนที่คิดว่าตัวเองรู้แล้ว แต่อาจจะไม่รู้อะไรเลยก็ได้ ไปเรียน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 เลยสิ่งที่เราทำมาตลอด5ปีในตอนนั้นนะสิ่งที่เราทำมาตลอด5ปีเราฝึกฝนซ้ำๆย้ำๆย้ำๆย้ำๆซึ่งเป็นข้อดีครับมันคือพื้นฐาน มันเหมือนกับว่าผมมาทำพื้นฐานแบบแน่นอะพื้นฐานตัวเองแน่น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 มากๆพอไปเรียนอะไรหลายๆอย่างเข้ามาปุ๊บเฮ้ยมัน get มันเข้าใจมันประยุกต์ปรับใช้ทุกอย่างแบบ เหมือนเปิด map อะ เห็นอะมันเห็นได้ขนาดนั้น อ๋อเข้าใจ จงช้าลงเพื่อเร็วขึ้นมันเหมือนกับผมอะช้าลงเพื่อไปทบทวนพื้นฐานตัวเองใหม่ ไปเรียนพื้นฐานของคนอื่นๆอะไปเรียนดูว่าแบบ คนอื่นเขาสอนอะไรกันเขาเป็นยังไงเขาทำยังไงกันบ้างว่าไปดูพื้นฐานของทุกคนมาเพื่อปรับจูนความเข้าใจตัวเองลดอีโก้ตัวเองลง เพื่อทำให้เราช้าลงและ ไปไวขึ้นย่อเพื่อโดด นะครับ จนตกผลึกแล้วทะยานแล้ว ตอนนี้เหมือนกัน ทุกๆคนครับ เข้าใจเลยว่าคุณมีความลำบากในชีวิตนะหลายๆอาจจะเป็นอย่าง อยากได้เงินอยากมีเงินไปทำอะไรหลายๆอย่างจากการเทรดคุณคาดหวังกับมันมากๆแต่จงช้าลงก่อน จงฝึก demo ก่อนเชื่อผม จงฝึก demo ก่อนจงเรียนให้เข้าใจก่อน จงแตกฉานในวิชาก่อนจงเทรด demo ให้มันได้กำไรสักเดือน2เดือนก่อน ถ้าคุณทำได้ฐานคุณจะแน่นครับพื้นฐานคุณจะแน่น ถ้าคุณทำได้คุณจะมีความมั่นใจในระบบเทรดมั่นใจในการฝึกฝนของตัวเองและมั่นใจในการออกไม้คุณจะไปต่อได้ถ้าเกิดคุณชนะใน demo ได้เงินจริงคุณก็ชนะได้ไม่ยากมันจะไปต่อได้เพราะว่าพื้นฐานความมั่นใจมันมาแล้ว แต่กลับกันครับคุณเร่งเงินจริงเลยอันนี้สำหรับคนที่รีบนะเร่งเงินจริงเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณจะขาดทุน พอคุณขาดทุนครับสิ่งที่ตามมาก็คือ ความมั่นใจมันหายความเชื่อมันลด ความศรัทธามันไม่มา หายนะครับ ความกังวลความเครียดสะสมมันเกิด มันไปกันใหญ่เข้าใจปะ แล้วไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแบบจิตตกอะดึงดูดเงินออกหมดอะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตตกนะ ดึงดูดเงินออกหมดออกหมดออกหมดนะครับ มันรักษาจิตไม่ได้เลย และต่อให้คุณฝึกอย่างนั้นอะโดยที่ไม่กลับไปฝึก demo ก่อนนะต่อให้คุณฝึกเป็น10 ปีก็ไม่มีวันเก่ง เพราะมันฝึกข้ามขั้น มันเหมือนกับการที่คุณไม่ยอมไปเรียนบวกลบคูณหารก่อนน่ะ แต่มาถึงคุณเรียนแก้สมการเลยคุณจะแก้สมการได้ไหม ผมเปรียบเทียบการเทรดอะเปรียบเทียบการเทรดเหมือนกับการเทรดนะทุกคนมันเหมือนกับการสอบแข่งขันคณิตศาสตร์ โจทย์ข้อหนึ่งอะการแก้สมการข้อหนึ่งอะมีพ่วงไปสี่เรื่องอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดพื้นฐานคุณไม่แน่นแบบคุณยังบวกลบคูณหารไม่ได้เลยทำทศนิยมเศษส่วนยังไม่ได้เลยแล้วคุณจะแก้สมการพหุนามได้ยังไงจะแก้สมการล็อกการิทึมได้ยังไงแก้แคลคูลัสได้ยังไง เราไม่สามารถแก้ได้นะครับคุณจะรอโจทย์ให้ออกมาแค่เป็นเรื่องบวกลบคูณหารแล้วค่อยค่อยเล่นมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันไม่สามารถทำได้ ดังนั้นสิ่งที่ผมตกผลึกเลยคือ ต้องเริ่มตั้งแต่พื้นฐานจริงๆมันไม่สามารถข้ามขั้นได้ นะครับต้องฝึกใหม่ตั้งแต่พื้นฐาน เคลียร์ไหมนี่คือเรื่องการเทรดเนาะแล้วทุกอย่างมันจะมาเอง เนี่ยแหละไอ้ตรงเนี้ยที่เราเสกสร้างกันทุกวันเนี่ยนะเสกสร้างกันทุกวันเสกสร้างเนี่ยสำเร็จสำเร็จมันสำเร็จอยู่แล้วแต่ว่า เนี่ย จงทำ ปัจจัยให้มันครบก่อน ทำพื้นฐานให้มันครบก่อน เนาะจงฝึกจิตใจให้มันหนักแน่นเข้มแข็งซะก่อนนะครับและเดี๋ยวทุกสิ่งมันจะตามมาเองทุกสิ่งมันจะไหลมันจะตามมาเอง เหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องนี้เนาะ ผมก็ถามนะครับผมไปถามพระมาว่าเนี่ยมันมีคนที่แบบนะเวลาจะทำอะไรแล้วเนี่ยมันขึ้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 นพอมันขึ้นปุ๊บพอจะแบบเต็มที่แล้วแล้วมันโดนขัดแข้งขัดขาให้ร่วงมาตลอดเลยใครเป็นอย่างนี้บ้างครับแบบฝึกตัวเองเนาะแบบขึ้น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 แล้วก็โดนขัดแข้งขัดขาร่วงแล้วขึ้นแล้วร่วงขึ้นแล้วร่วงขึ้นแล้วร่วงมันไม่พีคสักที มันเป็นเพราะอะไร คำตอบก็คือ นั่นแหละครับเรายังสร้างไม่ถึง เรายังไม่ได้ทำปัจจัยอะไรบางอย่างให้ถึงพร้อม เนาะการที่บางทีเนี่ยเราอยากจะได้เงินระดับ100 ล้านพันล้านอ่ะคุณดูนี่นะ อ่ะสมมุติเราจะไป100 ล้านนะครับเขาบอกว่าเงิน100 ล้านตรงเนี้ย ถ้าเราไม่เคยสร้างมาก่อน เราก็ไม่ได้ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้เราไม่เคยสร้างมันก็ไม่ได้ มันต้องสร้างต้นเหตุก่อนการที่เราจะบรรลุนะครับตรงนี้ให้เราได้ของที่ใหญ่ขึ้น คุณต้องทำทาน อันนี้เป็นเรื่องที่แบบ ไม่รู้คุณเชื่อหรือเปล่านะ มันต้องทำทานจริงๆมันต้องทำทานอ่ะ คุณจะมาถึงจุดนี้คุณต้องทำทานโดยการบริจาค เมื่อก่อนผมก็คิดว่าเฮ้ยมันจะจริงเหรอวะแบบเราต้องเสียสละเงินของเราเหรอที่ให้ได้เงินมานี่นะมันคือการแลกเปลี่ยนเหรอ ไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอเรามาดูนี่ครับ คุณเข้าใจคำว่า balance นะ จักรวาลมีคำว่า balance ครับมีคำว่าสมดุล การที่เรา ขอการที่เรา ภาวนาการที่เราเสก เขาบอกงี้ครับทำไมเงินแบบโชคลาภมันมาง่ายๆ เขาบอกว่ามันเป็นของเก่าของคุณนะคุณต้องการนี่ครับสมมติคุณต้องการเงินล้านละกัน1 ล้าน เนาะ รู้ไหมว่าทำไมตอนที่คุณได้เงิน1 ล้านมาแบบง่ายๆแล้วมันก็เสียแบบง่ายๆรู้ไหม ครับมันเป็นเพราะว่าคุณได้ของเก่ามาหรือคุณอาจจะไปอ้อนวอนใครแล้วแบบ เขาแค่ให้ยืมอ่ะ สุดท้ายมันก็ต้องมีเวให้มันออก หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ฐานจิตคุณมันไม่ balance ครับ สังเกตไหมคนที่ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆเนาะแบบมักจะเจอเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับเขา มันไม่ใช่อาถรรพ์อะไรนะ สมมุตินะถูกเนี่ย60 ล้านแล้วแบบมันจะมีอะไรบางอย่างให้มันแตกออกไป เหตุผลคือเรื่องนี้ครับเรื่อง balance จำไว้ว่าเงินคือพลังงาน เนี่ยมันคือพลังงานนะทุกคน และเงิน60 ล้านอ่ะต่อความรู้สึกของคนบางคนอ่ะ ใครที่ไม่เคยฝึกฝนจิตใครที่ไม่เคยฝึกฝนทำความรู้สึกให้แบบคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่คู่ควรกับเงินร้อยล้านพันล้านคู่ควรแบบกูคู่ควรกับมันจริงๆอ่ะรู้สึกมันแบบหนักแน่นกับมันอ่ะรู้สึกว่าเราเอามันอยู่รู้สึกว่าเรา control มันได้อ่ะ ถ้าไม่เคยฝึกแบบนั้นอ่ะสมมุติเป็นแบบชาวบ้านธรรมดานะที่วันๆแบบ มีเงินแบบหลักหมื่นหลักแสนต้นๆอย่างเงี้ยเวลาจะใช้จ่ายก็ตะนีจะใช้จ่ายจะโอนเงินจะซื้ออะไรมาโอ้ตะนีมากแบบคิดเล็กคิดน้อยอย่างเงี้ยแบบ ใจมันเล็กไงใจน้อยนะครับฐานพลังงานมันน้อย ฐานใจ น้อยครับ มันเลยไม่สามารถที่จะ คู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ได้ พอได้เงินก้อนใหญ่มาปั้ง ในเมื่อฐานใจน้อยครับมันเกิดการปรับ balance ในเมื่อตรงนี้มันโตขึ้นไอ้ตรงนี้มันไม่ได้มันก็เลยต้องไปทำให้เสียสมดุลในทางอื่น balance มันเลยเสียครับเลยไปหักทางอื่นด้วย get ไหม ดังนั้นใครที่รู้ว่าตัวเองอ่ะยังไม่ถึงนะครับก็ยังไม่ต้องขอของใหญ่ get ป่ะแต่ถ้าเกิดอยากจะลองดูก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณต้องถึงหรือเอาง่ายๆค่อยๆไต่ step ครับใครมีแสนลองขอ 300,000 ใครได้ 300,000 ก็ลองไป 500,000 ไปล้านค่อยๆไต่ step ก็จะ work แต่ถ้าเกิดคนที่จะเอาของใหญ่เลย ใจคุณต้องถึงครับคุณต้องสร้างสิ่งที่มันถึงก่อนทำให้มันคู่ควร เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากได้เงินเนี่ย คุณต้องฝึกบริจาคเงินก่อน ต้องฝึกบริจาคเงินทำไมบริจาคเงิน รู้ไหมบริจาคเงินได้ฝึกอะไร ได้ฝึกในเรื่องของการลดความตระหนี่ถี่เหนียวในใจของคุณ คุณสละได้ไหม คุณเอาเงินสละออกไปได้ไหม คุณเสียดายเงินก้อนนี้หรือเปล่าล่ะที่เกิดคุณจะต้องทำอ่ะ ถ้าคุณไม่เสียดาย คุณสละออกไปได้ คุณให้ด้วยความปิติ คุณให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่รู้สึกเสียดายทีหลัง ใจคุณขยายครับ พลังงานคุณเพิ่มครับ ฐานรับเงินคุณจะมากขึ้น ต่อจากนี้คุณมีฝีมือ คุณมีองค์ความรู้ต่างๆ คุณสามารถรับเงินได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดบริจาคนี้คุณไม่ฝึกฝนตัวเองทางนี้นะครับ ฐานใจมันไม่ขยายนะ จะมาฝึกบริจาคในความคิดได้ไหม มันไม่เหมือนกับการให้จริงๆอ่ะ ฝึกบริจาคในความคิดฉันบริจาค100 ล้าน1,000 ล้านบริจาคไป คุณลองให้จริงๆดูดิ ลองดู ใช่ไหมครับ ลองฝึก แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน นี่คือคีย์ที่สำคัญเนาะ ลองค่อยๆฝึกทำดู ค่อยๆฝึกทำดูนะครับ อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน ทำฐานตรงนี้ให้มันได้ครับ เพราะฐานใจของคุณใหญ่ขึ้น ทุกอย่างมันจะมา เก็ตยัง และอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องคุยกัน เรื่องของการสร้าง ใครอยากจะได้เงิน คุณจงฝึกบริจาคนะครับ และอีกหนึ่งคำก็คือคำว่าอานิสงส์ โอ้วันนี้มาแบบเชิงพระว่ะ มันคือผลนั่นแหละ มันคือผลสะท้อนจากสิ่งที่คุณทำจำคำนี้นะ การทำทานในที่ต่างๆ การให้เงินต่างๆเนี่ย มันมีผลลัพธ์หรือผลสะท้อนของมัน ยกตัวอย่างเช่น อย่างเช่นผมเนาะ บริจาคเงิน ซื้อที่ ทำสถานปฏิบัติธรรม ผลของสิ่งนี้คืออะไร ทุกคนฟังนะ เผื่อว่าอยากจะได้มาร่วมบุญกันนะครับ ได้มาร่วมทำด้วยกัน บอกงี้ก่อนว่าผมเนี่ย ตั้งจิตตั้งใจมากๆนะครับ ที่อยากจะทำอยากจะสร้างบารมีตัวเอง เรียกว่าไงคำว่าสร้างบารมีไม่รู้คุณเข้าใจคำนี้ว่ายังไงนะ มันคือแบบอยากจะทำสิ่งเนี้ยในชีวิตอะให้มันแบบเป็นสถานที่ที่แบบมีผู้คนมาทำพลังงานดีๆ มาแผ่พลังงาน ผมตั้งใจอยากจะทำสถานที่เนี้ยให้มันแบบดีขึ้นนะครับให้อยู่คู่กับชาวบ้านตรงนี้ มีโรงทาน มีบ่อน้ำเลี้ยงสัตว์ มีเดี๋ยวดูนะมันมีอะไรบ้าง 1สถานปฏิบัติธรรม 2โรงทาน 3ทำบ่อน้ำนะครับ เลี้ยงสัตว์ 4ผมจะซื้อที่ดินเพิ่มนะ เผื่อว่าวันหนึ่งเนาะมันรองรับคนได้เยอะขึ้น แต่ตอนนี้ทางสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาขอแค่15ไร่ ตอนนี้เขาได้แล้ว12ไร่นะครับ เหลือ3 15ไร่ตรงนี้เขาตั้งเป้าจะทำมาตั้ง7ปีแล้ว และปีนี้เข้าปีที่7แล้วตรงนี้เพิ่งเจอผม ผมก็บอกว่าอ่ะเนาะผมเพิ่งไปดูยอดกฐินเขาเนี่ยที่ผ่านมาก็ชาวบ้านครับชาวบ้านธรรมดาเนี่ยชาวบ้านคุณดูดิเขากะลาคุณคิดดูดิชาวบ้านทำไร่ทำนาทำสวนนะครับก็ไม่ได้มีเงินที่จะมาทำอะไรตรงนี้หรอกเนาะก็ทำบุญกัน10 20 บาท100 บาทอยู่งั้นนะครับยอดกฐินก็แค่หลักหมื่นไม่ได้เยอะเนี่ย7ปีเนี่ยไร่ละ 200,000 ยังไม่ครบเลยตอนนี้เหลือ3ไร่ผมก็บอกว่ามันคงถึงเวลาของผมแล้วล่ะในเมื่อผมมาตั้งจิตว่าผมอยากจะมาสร้างตรงนี้ทำสถานปฏิบัติธรรมแล้วผมเจอตรงนี้ดังนั้นตรงเนี้ย เดี๋ยวผมทำเอง นะครับก็ 600,000 แต่ก็ถามทุกคนในนี้เลยดีกว่าว่า มีใครอยากจะร่วมทำด้วยกันไหมครับ ร่วมทำกันได้นะคือแน่ตั้งใจไว้ว่าจะทำเนาะผมซื้อไปแล้ว1ไร่ ตอนนี้เหลืออีก3นะครับก็ยังไงทั้งปีเนี้ยผมก็ ทยอยทำทยอยทำจนมันครบนั่นแหละแต่ถามว่าแล้วคุณอยากจะร่วมด้วยไหมล่ะบาท2บาทหรืออะไรเนาะก็แล้วแต่คุณละกัน อ่ะมาดูด้วยกันนะครับตรงนี้ ได้อานิสงส์อะไรกันบ้างมาดูนะการที่เราเนี่ยเอาเงินของเรานะครับมาทำสถานปฏิบัติธรรมตรงนี้ อย่างแรกเลยคือ1เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณระลึกถึงคุณก็สุขใจ มีคนมีชาวบ้านตรงนั้นนะมาเวียนมาตั้งจิตมาปฏิบัติมาทำพลังงานที่ดีมาฝึกพลังอวยพร คุณได้ด้วย เขาเรียกว่า passive เข้าใจว่า passive บุญไหม passive income คุณเข้าใจคำนี้ป่ะ passive มีคนนั่งสมาธิอวยพรคุณทุกวันอะ passive นะครับ มีพระอวยพรโอ้โหเขาแผ่เมตตาแผ่เมตตาแบบผู้ที่ร่วมบุญบริจาคผู้ที่ทำตรงเนี้ยทั้งหมดอะ ส่งให้หมดนะครับ เกื้อกูลหนุนนำชีวิตคุณให้ดีขึ้น บุญของการได้ซื้อที่ดินถวายตรงนี้มันมีประโยชน์อะไรบ้าง ก็ในเมื่อสถานที่มันเยอะขึ้นเนาะมันก็สามารถขยับขยายเนี่ยจะทำอะไรอะ สามารถขุดบ่อน้ำได้เขาบอกผมเนี่ยมันมีตรงที่ดินที่หนึ่ง เป็นที่ของ ชาวบ้านเนาะแล้วเขาก็ทำไร่มันอยู่ตรงนั้นอ่ะตอนนี้ต้องการซื้อมันสามารถขุดน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ตลอดทั้งปี มีประโยชน์กับตรงนั้นด้วยนะครับคือชาวบ้านเขาไม่ยอมขุดอ่ะเหมือนกับชาวบ้านเขาไม่มีตังขุดอ่ะแล้วก็ เขาไม่รู้ว่าจะขุดไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ขุดตรงนั้นใช่ไหมแล้วมันแบบ มันจะมีน้ำเลี้ยงตลอดทั้งปี นะครับ สามารถมีได้แบบนั้น เนี่ยเราก็อยากจะซื้อเพื่อทำเนาะแล้วก็เลี้ยงสัตว์ ทำอาหารทำอะไรเงี้ยทำโรงทานนะครับมันมีประโยชน์ทั้งหมดอะตรงเนี้ยนะเก็ตใช่ไหมว่ามันมีประโยชน์ทั้งหมด เขาบอกงี้ว่า ถ้าเราได้ขุดบ่อนะแล้วเลี้ยงสัตว์ตรงนี้มันมีประโยชน์นะครับคือการสร้างทานบารมีอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนกหรือสัตว์แถวๆนั้นได้มาอาศัยบ่อน้ำตรงนี้ ได้น้ำที่เราขุดขึ้นมากินนะมาใช้ คุณได้นะครับคุณได้สร้างทานกับสัตว์ passive ทำทานบารมีกับสัตว์ต่างๆแล้วคิดดูดิมันจะอยู่กับตรงนี้ไปกี่ปี อยู่ไปทั้งชีวิตคุณ อยู่ต่อให้คุณตายไปมันก็ยังอยู่ นะครับนี่คือ passive เลี้ยงหมดเลย แล้วตรงนี้ทำอะไรอ่ะ อยากจะเลี้ยงนะเขาก็บอกว่าตรงนั้นมันก็มีไร่มันไร่อะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าวันใดวันหนึ่งเนาะเราก็ทำ อะไรอ่ะอยากจะปลูกอะไรก็ปลูกนะครับถ้าสมมติปลูกข้าวปลูกไร่มันปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ยมันก็มีผลผลิตออกมาได้เราก็อยากจะเลี้ยงคนทั้งชุมชนอ่ะเก็ตมะ สามารถทำโรงทานได้ ช่วยเหลือ คนที่ แบบเขาไม่มีข้าวกินน่ะเข้าใจไหม ช่วยเหลือได้หมดนะครับใครอดอยากมาต้องการที่อยากจะอิ่มท้องมาตรงนี้นะครับบุญตรงนี้ส่งผลยังไงส่งผลนะครับว่าคุณจะไม่อดเลย แน่นอนคุณต้องเชื่อในกฎจักรวาลนะว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นในเมื่อคุณเลี้ยงคนคุณจะเอาอะไรไปอด บุญนี้ส่งผลถึงทุกคนแน่นอนนะโอ้ อ่ะโอเคโหร้องไห้เลยอะ ต้องเขินไหมเนี่ย เอาละครับก็ใครที่อยากร่วมบุญเนาะ เดี๋ยวทักไลน์แอดมาดีกว่านะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมต้องไปเปิดบัญชีใหม่ไหมที่จะเป็น บัญชีที่รับเงินทำบุญอย่างเดียวเดี๋ยวเงินทุกบาททุกสตางค์ตรงเนี้ยต้องทำออกไปทั้งหมดนะครับ นะเดี๋ยวผมต้องคิดดูก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีแบบเลขบัญชีแบบนั้นเผื่อวันใดวันหนึ่งคุณแวะมานครสวรรค์เนาะก็มาตรงนี้ได้เลยอยากจะมานั่งสมาธิ มากางเต็นท์มาทำอะไรตรงนี้นะครับมาสัมผัสกับพลังจักรวาลจริงๆเอาง่ายๆแค่ไม่ต้องไปป่าช้าก็ได้ มานั่งกางเต็นท์อยู่ที่เขากะลาตอนกลางคืนน่ะคุณก็ได้สัมผัสพลังงานที่มันแตกต่างแล้วนะครับมันเป็นพลังงานแบบต่างมิติอ่ะ ก็มาฝึกจิตตรงนี้ได้ใครอยากจะฝึกจิตนะครับ เนาะ